ถ้านับจากจุดเริ่มต้นที่ค้นพบผงโกโก้ และแพร่หลายไปยังต่างถิ่นจากการล่าอาณานิคมของสเปน ถูกนำมาดื่ม ปรุงรสชาติ แปรรูปจนถูกปากผู้คน โกโก้และช็อกโกแลต คือหนึ่งอาหารและเครื่องดื่มยอดนิยมของคนทั่วโลกอย่างไม่ต้องสงสัย ชนิดที่คุณเดินออกจากบ้านก็จะเจอเครื่องดื่มชนิดนี้ในรถเข็นขายน้ำ อาหารสารพัดในร้านสะดวกซื้อ ซึ่งมีส่วนประกอบของช็อกโกแลต หรือใกล้ตัวกว่านั้นคือช็อกโกแลตมอลต์แบบชงดื่มกับน้ำร้อน ก็อาจเป็นของติดบ้านของหลายครอบครัว ซึ่งเราคุ้นชินตั้งแต่จำความได้ และยังนำไปใช้ในรูปแบบสัญลักษณ์เชิงนามธรรมบนสื่อต่างๆ ทั้งวรรณกรรม ภาพยนตร์ ซีรีส์โทรทัศน์ หรือบทเพลง ภาพจำมากที่สุดของช็อกโกแลตคงไม่พ้นอาหารและขนมหวานแห่งความรัก ส่วนหนึ่งนั้นปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามาจากความเชื่อในสรรพคุณช่วยชูกำลังแก่คู่รัก โดยประเทศที่มอบช็อกโกแลตในช่วงเทศกาลแห่งความรักจนกลายเป็นธรรมเนียมอย่างประเทศญี่ปุ่น ซึ่งย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1950 เมื่อบริษัทขนมญี่ปุ่น แมรี่ช็อกโกแลต ทำแคมเปญส่งเสริมการขายในวันวาเลนไทน์ เชิญชวนหญิงสาวซื้อช็อกโกแลตเพื่อมอบให้ฝ่ายชายเป็นสื่อรัก ว่ากันว่าเดิมเป็นธรรมเนียมที่เกิดขึ้นบ้างแล้ว ในโรงเรียนระดับมัธยมศึกษา เพราะการที่ผู้หญิงบอกรักผู้ชาย ถือเป็นเรื่องน่าอายในยุคนั้น การให้ขนมเป็นตัวแทนจึงเป็นวิธีที่เหมาะสมกว่า เมื่อผู้ผลิตขนมรายอื่น โฆษณาตามบ้าง ก็ส่งผลให้การตลาดนั้นประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นธรรมเนียมในญี่ปุ่น มายาวนานจนมีคำเรียกต่างกัน เช่น ฮนเมช็อกโก เป็นช็อกโกแลตสำหรับมอบให้คนที่แอบรัก หรือกิริช็อกโก เพื่อมอบให้เพื่อน หัวหน้า หรือเพื่อนร่วมงาน ถ้าจะมองหาวรรณกรรมเกี่ยวกับช็อกโกแลตที่ประสบความสำเร็จที่สุดอย่าง Charlie and the Chocolate Factory มีชื่อไทยว่าโรงงานช็อกโกแลตมหัศจรรย์ ผลงานของโรอัลด์ ดา นักเขียนชาวเวลส์ เล่าถึงเรื่องราวของชาลีบักเก็ต เด็กจากครอบครัวยากจนผู้โชคดีคนหนึ่ง ที่ได้รับตั๋วทองคำซึ่งมีเพียง 5 ใบ เพื่อเยี่ยมชมโรงงานช็อกโกแลตของวิลลี่ วองกา ผู้ผลิตขนมช็อกโกแลตที่โด่งดังด้วยสูตรพิสดาร และเต็มไปด้วยเรื่องเล่าลือมากมาย ร่วมกับเด็กคนอื่นๆ ซึ่งเขาก็จะได้พบความลับแสนมหัศจรรย์ เกินจะคาดคิด Charlie and the Chocolate Factory เป็นงานสะท้อนโลกของวัตถุนิยม ทั้งประเด็นการแข่งขันทางธุรกิจ และไขว่คว้าหาตั๋วทองคำอย่างบ้าคลั่ง โดยเด็กผู้โชคดีคนอื่นๆ ที่ยกเว้นชาลี คือภาพแทนเหล่านั้น พวกเขาอาจมีพรสวรรค์ หรือผลการเรียนดี แต่มีนิสัยเสียอย่างการเอาแต่ใจ ตะกะ ติดเกม จนต่างได้รับบทเรียนจากโรงงานแห่งนี้ แต่ท่ามกลางเรื่องราวเหนือธรรมชาติ งานชิ้นนี้ก็สะท้อนการมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ว่าไม่ใช่วัตถุ แต่เป็นความสุขจากครอบครัว และได้ทำในสิ่งที่เรารักอย่างแท้จริง Forrest Gump ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากนิยายของวินสตัน กรูม ว่าด้วยชีวิตอันแสนเหลือเชื่อของตัวละครสมมุติ เด็กหนุ่ม IQ ต่ำ จากรัฐแอละแบมา ทั้งการบังเอิญจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่าเต้นของเอลวิส เพสลีย์ หรือคำพูดที่กลายเป็นบทเพลงอมตะของจอห์น เลนนอน จับมือกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา เป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอล ไปออกรบช่วยชีวิตเพื่อนทหารหลายนายในสงคราม ทำธุรกิจประมงจนประสบความสำเร็จ หรือออกวิ่งทั่วประเทศจนมีคนตามเขาราวกับศาสดา กล่องช็อกโกแลตที่เขาอ้างถึงนั้น คือการขายช็อกโกแลตในรูปทรงต่างๆ แบบคารสในกล่องกระดาษหรือกล่องเหล็ก ที่คนชิมต้องลุ้นว่าพวกเขาจะได้ริมรสช็อกโกแลตแบบไหน ซึ่งจะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม มันกลายเป็นคำสอนที่ผลักดันให้เด็กขาพิการและสติปัญญาไม่ดี เช่นเขาก้าวออกไปเผชิญชีวิตและเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายคน ภาพจำรสช็อกโกแลตส่วนใหญ่ที่ทุกคนรู้จักจะเป็นตัวแทนแห่งความรัก แต่ก็ยังมีภาพจำรสช็อกโกแลตในแบบอื่นๆเหมือนกัน ถ้าหากสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับช็อกโกแลต สามารถติดต่อสั่งซื้อนิตยสารสารคดี ฉบับที่ 466 ได้ตามภาพที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจภายในช่องได้เลยค่ะ